มาดูฝั่งของหนุ่มเบียร์ครับ หนุ่มเบียร์ฟ้าบันดาลซานี่ SY 204 มาแล้วครับ ใกล้จะ 400 เมตรแล้ว สำหรับเส้นทางที่หนุ่มเบียร์เนี่ยรับผิดชอบนะครับฝั่งทิศตะวันออก เริ่มจาก เคลียร์ลิงก์ไปจนถึงสุดทาง แล้วก็ เริ่มภารกิจขุดลอกกลับมา อยู่ในรัศมี 400 เมตรแล้วครับผ่านแล้วครับ100 เมตรที่ 5กำลังทะยานเข้า ล้วงขึ้นไป มองไปริบหรี่ริบหรี่ข้างหน้าก็จะเป็นป่าเจาะ ส่วนหนุ่มเบียร์อยู่ตรงนี้แล้วครับ ดูเส้นทางที่หนุ่มเบียร์จะไป เนี่ยจ้องถอยไปถอยไป ไปเรื่อยๆแล้วนู่น ก็ที่แน่ๆเหลืออีก300 เมตรแล้วครับ ฝั่งทิศตะวันออก ส่วนฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยเขาจะบรรจบกันแล้ว ใกล้จะบรรจบกันแล้ว ความยาว700 เมตร สำหรับภารกิจในการขุดลอก ลำห้วยบริเวณด้านท้าย อ่างเก็บน้ำ บ้านหนองปะอีดนะครับ ที่อำเภอละหานทรายบุรีรัมย์ นี่เป็นฝั่งของหนุ่มเบียร์ จุดนี้คลองค่อนข้างกว้างครับ ตามรูปแบบก็ ก้นเนี่ยกว้าง6 เมตร จุดนี้แต่ว่า ของเดิมมันกว้างกว้างเหลือเกิน ก็มีบางจุดแหละครับที่ความกว้างความลึก มีทั้งขาดทั้งเกินเกินได้ห้ามขาด ขุดเกินได้ แต่ขุดขาดนี่ไม่ได้ครับเขาไม่จ่ายตังค์ครับ ขุดเกินไปเป็นกิโลเขาก็ไม่ว่าครับ อ้าวปาดลีด หญ้าเกาะนี้เอาถึงไหมเนี่ยเบียร์ เอาไม่ถึงครับ มีวิชามารมาใช้หรือเปล่า มองหาวิชามารอยู่ วิชามารที่ว่านั่น ก็คือไม้ มีไหม ไอ้ที่ล้มไว้เนี่ยมีไหม มีขยับรถแล้ว ยังไงเอายังไง นึกอยู่ครับ นึกอยู่คิดอยู่ว่าจะเอายังไง ก็เป็นผู้ที่อาวุโสน้อยสุดในทีมแล้วครับ หนุ่มเบียร์ ถึงไหม <laughs> ไม่ถึงครับ ไม่ถึงก็บีบตัวดิครับ แทงลงมา บิดตัวแล้ว ใช้ยาสายบูประจำทีม คันนี้ อ้าวกลับคืนแล้วเอายังไง บิดลงมาแล้วครับ โซ่ขัดโซ่ขัด อีกนิดนึง ยังไง แม่มีขุดดินมาลองด้วย โอ้โหลึกๆมิดเลยครับ อย่าได้เผลอลงมานะ อย่าได้พลาด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะเนี่ย เอา ปัดไป ไม่ถึงครับไม่ถึง นั่นน่ะอยู่ตรงคันนาน่ะ เอาถึงไหม ฮะ โอ้ว่าแล้ว <laughs> เบียร์บอกลืมเอาไม้ ลืมเอาไม้มาเดินผ่านมาก็ ไม่หยิบมาวางไว้ด้วย เนี่ยหญ้ามันขึ้นตรงกลาง ถ้าไม่เอาออกมันก็ดูน่าเกลียด เอา ยังไงล่ะทีนี้ บิดตัวกลับแล้ว นี่เป็นบทเรียนนะหนุ่มเบียร์ บทเรียนว่าไม้น่ะ พอหิ้วมาวางข้างหน้าแล้วก็ปัดมาข้างต่อมาได้นะครับมันไม่เกะกะ เนี่ยเวลาจะใช้งานอย่างเงี้ย เดินผ่านมาเฉยเลย เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราพลาด นะครับพลาดดินสไลด์บ้างพลาด ก็จะได้คว้าไม้นั่นแหละทัน ทำงานแบบนี้ต้องรอบคอบ ยังไง เอาปล่อยให้เป็นการบ้านของหนุ่มเบียร์ นะเดี๋ยวผมจะข้ามฟากไปขยับรถก่อน เนี่ยการบ้านของหนุ่มเบียร์ล่ะว่าจะแก้ปัญหายังไง ไปก่อนครับ